พรสามสิ่งที่คุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมทิ้งไว้ให้กับเรา คุณแม่บุญเรือนโตบุญเติม อุบาสิกาผู้บรรลุธรรม ความเมตตาของท่านมีมากมายมหาศาล แม้ท่านจะละสังขารเข้าสู่แดนพระนิพพานไปนานเกินครึ่งศตวรรษแล้วก็ตาม แต่ท่านก็ยังคงดูแลลูกศิษย์ลูกหาด้วยพรสามสิ่งที่ท่านทิ้งไว้ให้กับเรา นั่นคือ หนึ่ง การรักษาโรคภัยไข้เจ็บพรที่คุณแม่บุญเรือนช่วยให้เราพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บคือ การตั้งน้ำอธิษฐานในวันเสาร์ โดยมีขั้นตอนอยู่ว่าให้เตรียมน้ำสะอาดพร้อมดื่ม ปริมาณพอใช้สำหรับหนึ่งอาทิตย์ ตั้งไว้ในที่ที่เหมาะสม ภายในช่วงเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาของวันเสาร์ จากนั้นอธิษฐานจิตถึงคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม พร้อมตั้งนะโมสามจบแล้วอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าตั้งน้ำไว้ นางบุญเรือนตรงบุญเติม เป็นผู้อธิษฐานธรรมของพระพุทธเจ้า ขอธรรมของพระพุทธเจ้า จงดลบันดาลให้น้ำนี้เป็นยาทิพย์ หรืออะไรก็แล้วแต่จะอธิษฐาน จากนั้นทิ้งไว้ข้ามคืนวันเสาร์ เพราะคุณแม่บุญเรือนจะลงมาอธิษฐานให้ และสามารถนำน้ำมาใช้ได้ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนั่นเอง โดยน้ำนี้จะเป็นยาทิพย์เด่นในเรื่องรักษาโรคภัยไข้เจ็บ และเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ตามที่เราได้อธิษฐานไว้นั่นเอง สอง ช่วยให้ร่ำรวย พรที่ช่วยให้ร่ำรวย ฐานะการเงินดีขึ้น ปลดหนี้ปลดสินได้ก็คือ คาถาพระฉิมพลีนั่นเองนชาลิติ ชิมพาลีจมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามามหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม เป็นคาถาเรียกทรัพย์ ขอโชคขอลาภจากพระศิวลี ซึ่งคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมท่านบอกว่า ถ้าจะสวดให้เกิดลาภ ให้สวดตามกำลังวัน วันอาทิตย์หกจบ วันจันทร์สิบห้าจบ วันอังคารแปดจบ วันพุธสิบเจ็ดจบ วันพฤหัสบดีสิบเก้าจบ วันศุกร์ยี่สิบเอ็ดจบ วันเสาร์สิบจบซึ่งหลายๆคนก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับการค้าขายเงินทองโชคลาภมากมายนั่นเอง สาม ช่วยเหลือปัญหาทุกข์ใจ วัตถุมงคลของคุณแม่บุญเรือนมีพุทธคุณมากมายครอบจักรวาล โดยเฉพาะเรื่องเงินทองร่ำรวย และหนึ่งในของศักดิ์สิทธิ์ของคุณแม่บุญเรือนก็คือภาพถ่ายศักดิ์สิทธิ์นี้ที่คุณแม่อธิษฐานจิตไว้ว่า ไม่ว่าภาพนี้จะอาจจะคัดลอกสักกี่ครั้งก็ยังศักดิ์สิทธิ์เหมือนภาพต้นฉบับทุกประการ ไว้ใช้อธิษฐานถึงท่านเวลาเจอเรื่องทุกข์ใจเสมือนท่านนั่งอยู่ต่อหน้าเราและที่สำคัญพุทธคุณไม่แพ้วัตถุมงคลของท่านเลย หลายๆท่านก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับภาพถ่ายนี้ โดยเฉพาะเวลามองภาพนี้และสวดคาถาพระฉิมพลีไปด้วย จิตจะนิ่งสงบเข้าสมาธิได้ดี แถมเกิดโชคลาภค้าขายดีอีกด้วย ซึ่งนั่นก็เป็นความปรารถนาของคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมที่ว่าอยากให้ลูกศิษย์ทุกคนการเงินคล่องตัวไม่มีหนี้ไม่มีสิน อาจจะไม่รวยมาก แต่เพื่อจะได้มีเวลามาปฏิบัติธรรมและขึ้นสวรรค์ไปด้วยกันนั่นเองท่านใดสนใจบูชาภาพถ่ายศักดิ์สิทธิ์ของคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติม ก็สามารถบูชากับทางเพจเราได้ใน TikTok Shop หรือทักแชทได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม กราบบารมีคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติม อนุโมทนาสาธุ